สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ที่ตลาดบางน้ำผึ้งครับเรามาที่ร้านขนมสาลี่นะครับเหมือนที่สุพรรณนะครับ อยู่ที่ร้านขนมสาลี่แม่จรูนนะครับซึ่งมีลูกค้ายืนรออยู่ปริมาณมากนะครับแล้วก็น่ากินมากครับเราดูสีสันครับ ผู้ชมครับเราจะเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนที่มาอุดหนุนเนี่ยยืนรอคิวจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่ตลาดบางน้ำผึ้งคิดว่าน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับในการทำสดๆแล้วก็ขายใหม่ๆทุกวันอย่าลืมครับมาที่ตลาดบางน้ำผึ้งอย่าลืมมาซื้อขนมสาลี่แม่จรูนนะครับ อร่อยสดใหม่นะครับแต่ผมยังไม่ชิมนะครับกำลังจะไปชิมเดี๋ยวเราไปดูกันหลังเทปนะครับ
ใครต่อจากพี่คนนี้สองพันมะพร้าวอ่ะ ใครคะ
งั้นผู้ชมครับอย่าลืมครับผมก็อดใจไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวเราจะแอบไปซื้อและไปนั่งแอบกินในมุมมืดๆของเรานะครับติดตามต่อใน YouTube นะครับที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปที่เรือนนมสดนะครับซึ่งเป็นบ้านไม้นะครับเป็นบ้านไม้ทั้งหลังนะครับซึ่งบรรยากาศเย็นมากนะครับ มีเรือด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะเข้ามาในบริเวณบ้านไม้นะครับเรือนนมสดก็จะเห็นว่ามีความเป็นอารยธรรมไทยแท้นะครับเรือนไม้ทั้งหลังนะครับก็มีความสวยงาม Welcome นะครับ Sweet Home นะครับ เราไปดูภายในกันครับ อ๋อเราเข้าใจแล้วครับคำว่าเรือนไม้นมสดก็คือเรามีร้านขายเหมือนกาแฟโอวัลตินเย็นด้านในนะครับ นั้นคาดว่า ลูกค้าที่มาเที่ยวนะฮะตลาดบางน้ำผึ้งเนี่ยก็คงจะเข้ามาซื้อเครื่องดื่มนะครับในบ้านเรือนไม้นมสดนะครับ วันนี้ทางผู้บรรยายก็ยังไม่ได้ชิมนะครับก็อยากจะชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นพายครับพายโบราณนะครับก็มีความคลาสสิกครับสวยมาก มีมอเตอร์ไซค์ใหญ่ด้วยครับโอ้โหสวยมากนะครับ